สวัสดีครับ ผมดอนนะฮะจากดีพันรัตน์1999 ครับผมก็ อยู่กับ Mazda Cx-5 เครื่องดีเซล 2.2 ดีเซล ความชอบผมอยู่ตรงที่ว่าได้เครื่องดีเซลนะครับ แล้วก็ได้เป็นหน้าใหม่นะ หน้า รมดำนะ ไฟด้านในรมดำแล้วก็มีรายละเอียดเยอะมากนะครับ อันนี้ได้ปี 2016 เราไปดูสภาพกัน ไฟหน้านะฮะด้านในนะ ถูกกลบด้วยสีดำนะครับ แล้วก็มีรายละเอียด detail เนี่ยเป็นไฟรอบๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือด้านล่างตัวไฟกลมใหญ่นะ ซึ่งเวลามองเนี่ยยิ่งคันนี้เป็นสีขาวใช่ไหมครีม มันทำให้เราเห็นไฟเด่นชัดเหมือนไฟแต่งยุคก่อนเลยนะ ถ้าเป็นการตกแต่งไฟแบบนี้นะ ไม่ใช่ของป้ายแดงนะ ยุคก่อนจะเป็นไฟแต่ง แต่ว่า ตอนนี้ป้ายแดงเขาจัดมาให้แล้วนะครับ มาดูกระจังหน้ากัน กระจังหน้าสภาพไม่มีตำหนิเลย ซี่ต่างๆอยู่ครบหมดไม่มีหักนะ โลโก้โครเมียมเงาวิ้ง พี่รู้สึกประทับใจไฟตัดหมอกด้านล่างมากเลยเนี่ย กลมดิกอันนิดเดียวเองเห็นไหม
ตอนแรกนึกว่าไม่มีไม่ใช่นะคะมันอันเล็ก
อันเล็ก แล้วก็ ที่รอบๆเนี่ยพลาสติกดำๆอยู่ครบหมดนะ แล้วสภาพเนี่ยดำเมี่ยม ไม่ได้ลงน้ำยาเงาๆเลยนะ แล้วก็ฝาลากจูง ถ้ากดแกะตรงนี้ออกเนี่ยจะมีที่ลากจูงเวลารถมีปัญหา กิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในนะ ด้านหน้าเนี่ย รถเนี่ยได้ความสปอร์ต มากๆ ด้านหน้าเนี่ยรถได้ความสปอร์ตมากๆนะครับ แล้วใครที่รู้สึกว่า ไม่อยากจะบอกว่าเป็นคนชอบความสปอร์ตความรุ่นใหม่เนี่ยนะครับ เพราะว่า คือรถคันนี้มันสวยอยู่แล้วนะ หน้าตาอะไรหลายคนชอบหลายคนโดนใจยิ่ง Mazda 2 Mazda 3 Mazda 2เนี่ยที่ออกมาโฉมใหม่ๆเนี่ยโฉมปีประมาณนี้ขายดีมาก แล้วก็ตั้งแต่รุ่นก่อนๆแล้วที่ครีมบอกว่าเฮ้ยได้รางวัลมาโดยตลอดในเรื่องการออกแบบนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องมีการพูดถึงว่าเฮ้ยบางคนกังวลเรื่องอะไร ผมไม่อยากให้กังวลจริงๆ เพราะว่าอะไร ผมมี คือไม่ได้มีให้แต่ว่าเราสามารถหาให้ได้ในราคาย่อมเยาในราคาที่ก็คือเราขายรถเราไม่ได้ขายอะไรทำให้เราไม่จำเป็นจะต้องบวกค่าอะไรขึ้นไป แต่ว่าร้านอะไรเนี่ยที่อะไรบางอย่างเนี่ยคุณรู้สึกว่าแพง เพราะว่าเขาทำธุรกิจแบบนั้นเขารับมาเขาก็ต้องขายต่อให้มีกำไร แต่ของผมรับมาเท่าไหร่ผมขายเท่านั้น มันก็เลยทำให้ราคาถูกนะครับ อันนี้คือความจริงที่ผมบอกคุณนะครับ โอเค เราไปดูกันต่อนะครับ ช่องไฟ ตรงเป๊ะหมดเลยนะ ถึงด้านหลังเลยนะครับ สภาพเนี่ยไม่มีแกะ แกะก็คืออาจจะแกะตรงนี้ออก ไปพ่นสีไปทำใหม่หรือว่าแกะเพราะว่าโดนชนไงครีม ไม่มีแกะเลย แล้วขอบอกนิดนึง คันนี้ตรวจสภาพรถเรียบร้อยแล้วได้ 5 ดาวนะครับ ก็คือว่าตรวจทั้งเครื่องเกียร์ช่วงล่าง body ตัวถังทุกอย่างเลยได้ 5 ดาว แล้วเรามีหลักฐานให้ด้วยทำไมผมถึงต้องตรวจคันนี้ ที่จริงผมไม่ได้อยากตรวจรถ แต่ว่าถ้าเกิดเราตรวจรถเนี่ยมันจะได้ขึ้นเว็บเหมือนอารมณ์แบบเว็บ One2Car ได้ขึ้นเว็บมีช่องทางอีกช่องทางในการขาย ก็สำหรับใครที่กังวลเรื่อง Mazda คันนี้นะครับ ไม่ต้องกังวลแล้วเพราะตรวจเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ตรวจทุกคันนะ คันไหนที่ผมรู้สึกว่าสำหรับผมเนี่ย ลูกค้ามั่นใจแล้วก็ขายง่ายๆเนี่ยผมไม่ตรวจเพราะรู้ว่ามันดีอยู่แล้ว หรือคุณจะเอาคนจากที่อื่นมาตรวจก็ไม่มีปัญหาจะเอาคนจากที่อื่นมาตรวจคันนี้เพิ่มก็ไม่มีปัญหานะครับไมล์คันนี้แค่แสนต้นๆเท่านั้น ดูพลาสติกดิดำเมี่ยมเลยน้องครีม เนี่ยหนึ่งชิ้นดำเมี่ยมเลยล้อแม็กสเปคเดิมๆของเดิมๆจากห้างแบบนี้ มันอาจจะมีเศษฝุ่นหน่อยเพราะน้องครีมเขาเอาผ้าเช็ดเองกับมือของเขาเลยนะ อันนี้ไม่มีเบียด ไม่มีแตกลายงา ฟิล์ม ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ 60% นะครับ แล้วก็ขอดูด้านล่างหน่อย ชิ้นพวกนี้ชอบสีถลอก แล้วก็สีซีดเป็นสีขาวจากความเก่าอะครีม แต่อันนี้ไม่มี
ดำแมทด้วยใช่ไหมคะ
ดำเมี่ยมเลยนะ ไม่มีสีซีด ไม่มีสีถลอกยาวไปด้านหลังเลยนะทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมเนี่ยตรงนี้ นะครับ โอเค ดีเซล 2.2 นะ แล้วก็รถมือเดียวป้ายแดงได้ 5 ดาวนะ แต่ผมโคตรเบื่อเลย ผมไม่อยากให้คุณซื้อรถผมจากการอะไรวะ จากการที่พี่ไปตรวจรถ ผมอยากให้ซื้อเพราะว่าคันนี้มันดีจริง อยากให้ซื้อเพราะหลายคนบอกว่าอยากได้ดีเซลอยู่แล้ว อยากให้ซื้อเพราะหลายคนบอกว่าผมชอบ CX-5 อยู่แล้ว แต่ตอนป้ายแดงราคาแม่งแพงเกินที่ผมจะเอื้อม ตอนนี้แม่งเหลือ 300,000 กว่าบาท ผมเลยอยากได้ แล้วผมรู้สึกว่ารถคันนี้ของร้านคุณมันเป็นคุณภาพจริงๆ ผมอยากให้คุณคิดอย่างนั้นว่ะ อยากให้คุณคิดอย่างนั้นไม่อยากให้ซื้อเพราะสงสารอุดหนุนหรืออะไร เมื่อก่อนผมอาจจะแอบรู้สึกแต่ตอนนี้ไม่ ของมันดีอ่ะ มันเกียร์ออโต้นะครับ มันเครื่องดีเซล มันสวย มันสีขาว มันสภาพเดิมๆหมดเลย แล้วก็ รถใช้งานมาแค่แสนต้นๆ ก็ไม่อยากให้มองเรื่องไมล์อีก อยากให้มองว่า มันคุณภาพ มันดีจริง มันเหมาะกับชีวิตคุณ มันเป็นสิ่งที่คุณอยากได้ และคุณไม่แคร์ว่าค่าอะไหล่จะ แพงหรือถูก เพราะคุณมีผมอยู่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็คือฝ่ายช่างนะครับ ผมอยากให้คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆนะ ดูไฟท้ายดิ แดงก่ำใส่กิ้งไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านในเลยครีม แล้วไฟท้ายเนี่ย ปกติเนี่ยเขาจะต้องแตกแบบลายงา อันนี้ไม่มีครีม ใส่กิ้ง อันนี้ Sky Active Technology ดี โลโก้ของเขายังอยู่ครบ โลโก้ Mazda ยังอยู่ครบ โลโก้ CX-5 ยังอยู่ครบ แถมอีกอย่างหนึ่ง อันนี้เป็นระบบ AWD ระบบ AWD ก็คือระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบอัจฉริยะ นะครีม มันจะอัจฉริยะเวลาเราตกหลุมใช่ไหม หลังจากนั้นเนี่ยมันจะเริ่มทำงานถ่ายแรงไปที่ล้อใดล้อหนึ่ง แต่ถ้าเกิดสมมุติมันไม่ได้ตกหลุมวิ่งปกติเนี่ยทุกคนไม่ต้องกลัวมันจะไม่ได้ขับเคลื่อน4ล้อแบบเน้นกำลังเลยทำให้เราประหยัดน้ำมันไปอีกอย่างหนึ่งเลยครีมเดี๋ยวเราจะเปิดดูข้างหลังกันนะครีม ชิ้นนี้สีขาวอันนี้ยังไม่ซีดเลยปกติจะต้องซีดเพราะว่าแดดอ่ะมันเลียแต่อันนี้ไม่มีซีดเลยอันนี้ไฟเบรกดวงที่3ไม่มีหักครึ่งไม่มีแตกลายงาเลยครีม โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน สำหรับด้านหลังอันนี้พี่ชอบมากเลย อันนี้เป็นของเดิมๆส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะติดกันไว้อย่างนี้ นี่ แต่ว่าที่เราไม่ติดเนี่ยเพราะลุงเขากังวลว่ามันจะหนักฝากระโปรงท้ายมันก็เลยทำให้เราต้องขยับลงมาอย่างนี้ แล้วก็ชิ้นนี้สามารถแกะออกได้เพื่อพับอันนี้ลาดลงมาแล้วพอลาดลงมาเสร็จเราจะสามารถใส่ของได้เยอะ สำหรับใครที่อาจจะกลับบ้าน2คนแบบพี่ใช่ไหมพี่กับพี่เมย์ยังไม่มีลูกเนี้ยเราสามารถเอาอันนี้ออกแล้วก็ปรับลาดลงมาได้เลยแล้วก็สามารถใส่ของเยอะๆเข้าไปได้ข้างใน โอเคเรามาดูจุดอาร์คกัน อันนี้คือ cover เดิมๆ cover เดิมๆตรงนี้อันนี้ไม่ได้ซื้อจาก Shopee มาแปะอันนี้เป็นของเดิมเดิมหมดเลยรถไม่มีชนไม่มีเก็บงานเลยสักนิดเดียว แล้วก็มาดูอีกด้านหนึ่งครีม อันนี้ cover เหมือนกันอันนี้ของเดิมเลยนะอันนี้เดิมๆไม่มีชนไม่มีเก็บงานสักนิดเดียวมายันตรงนี้เลยครีม โอเคนะครับแล้วก็มาจุดอันนี้คือผมชอบมากอันนี้คือพี่ซื้อ มาใส่เพิ่มให้จะได้ไม่สกปรกพอเปิดขึ้นมาตรงนี้ฝุ่นแทบไม่มีเลยเพราะว่าพี่เก็บงานไปเรียบร้อยแล้วแล้วตรงนี้สามารถเปิดมาได้อีก อันนี้เป็นยางอะไหล่เดิมๆยังไม่เคยใช้งานเลยแล้วก็อันนี้เป็นที่ล็อกยางอะไหล่เห็นปะใหม่กิ๊บเลยมีสีแปะอยู่ตรงนี้ยังไม่มีการเปิดมาใช้งานเลยสักนิดเดียวแล้วก็โฟมตรงนี้นะครับอันนี้เดิมๆหมดไม่มีฉีกขาดเลยอันนี้ที่ลากจูงอันนี้เป็นแม่แรงเห็นไหม แม่แรงยังใส่พลาสติกอยู่เลยในถุงไม่ได้แกะออกมาเลยสักนิดเดียว อันนี้ก็เหมือนกันสภาพเดิมๆนี่ไล่มานี้สภาพเดิมหมดเลยไม่ได้แกะมาเลย แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันอันนี้ยังห่ออยู่เลยแทบไม่ได้แกะมาสักนิดเดียวเห็นป่ะพวกนี้ นี่ของเดิมหมดแล้วก็ใส่ไว้ในจุดไม่ได้แกะเลยนะแล้วก็ให้ดูตรงนี้หน่อยอันนี้คือจุด ไม่ใช่จุดอาร์คเขาเรียกว่าลายไม้กวาดเนี่ยขาวๆเนี่ยลายไม้กวาดไม่มีชนไม่มีเก็บงานใหม่ไม่มีทำขึ้นมาใหม่เลยนะ แล้วก็พลาสติกชิ้นนี้ รอยขีดข่วนไม่มีเลยนะ ไม่มีสึกหรอไม่มีการวางกระเป๋าแบบว่ายังไงกระเป๋าเดินทางไว้ ยับยุยี่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจัดให้ใหม่ก่อน แล้วพอวางตรงนี้เสร็จใช่ไหม สะอาด ไม่มีฝุ่นเกาะเลยครีมจะมาเก็บอีกทีหนึ่งก็ตอนเอาอันนี้ออกมา หลังจากนั้นไม่มีความสกปรกเลย มีกล้องหลังให้ด้วยตรงนี้
ครบครันนะคะคันนี้
ครบครัน แล้วก็มาดูด้านนี้กันทรงสวยมากท้ายไม่มีห้อยเลยสักนิดเดียวนะครับอันนี้เป็นโครเมียมลูกค้าเขาแต่งมาคือสำหรับใครที่อยากแต่งคันนี้เอาล้อขอบ18 19ก็พอนะ ขีดข่วนแม่งไม่มีเลยนะฮะแม่งไม่มีเลยโครเมียมไม่มีลอกเลยตรงนี้เงาเงาเงาวิ้งเลยกระจกไฟฟ้าลำโพงไม่มีแตกหักเลยสักนิดเดียวนะรอยขีดข่วนไม่มีข้างหลังแม่งไม่มีใครนั่งเลยรถคันนี้น่าใช้แค่2คันเบาะไม่มีขาดสีไม่มีซีดแล้วถ้าใครยังพับไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนให้พับสามารถพับวางของได้เยอะเลยครีม สำหรับใครที่กำลังรู้สึกว่าเฮ้ยรถดีเซลหาไม่ได้เลยแต่บางคนเขาชอบแบบนี้บางคนชอบแบบทรง CRV ไม่ได้ชอบ Fortuner ไม่ได้ชอบ Pajero แต่อยากได้เล็กๆแบบนี้แต่เป็นดีเซลครีม ทำให้มันเป็นตัวเลือกของเขาว่าเฮ้ยกูได้รถทรงแบบนี้ว่ะแล้วได้ดีเซลด้วยแล้วที่สำคัญแม่งได้ AWD คือการขับสี่เมื่อก่อนขับสี่รุ่นเก่าคืออะไรต้องเข้าเกียร์แล้วแม่งจะวิ่งวิ่งพร้อมกันอันนี้คือ
คือมันจะมีเกียร์จิ๋วอันอีกอันนึงใช่ไหมคะ
ใช่แต่อันนี้แม่งอัจฉริยะตรงที่ว่าถ้าแม่งตกหลุมไปตรงไหนต้องใช้แรงตรงไหนเขาจะเทไปตรงนั้นทำให้ประหยัดน้ำมันได้อีก โอ้ บ่อยเกิน รอยขีดข่วนแม่งไม่มีเลยนะเนี่ยไม่มีเลยตรงนี้ไม่มีลอกไม่มีถลอกตรงนี้ไม่มีลอกไม่มีถลอกกระจกไฟฟ้านะแล้วก็ลำโพงเนี่ยเป็นของบอสลำโพงเนี่ยเป็นของยี่ห้อดังมากนะครับสภาพรอยขีดข่วนไม่มีลำโพงไม่มีทะลุแล้วก็ CX-5 ตรงนี้อยู่ครบไม่มีรอยขีดข่วนแม้ว่าพลาสติกจะถูกลอกไปแล้วใช่ปะแต่เขารักษารถมากน้อง
สีในร่องก็คือไม่หายเลยนะ
ถูกต้องเลยแล้วก็เบาะไม่มีขาดปีกไม่มีล้มสีไม่มีซีดเลยเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งคู่นะครับ ดู สภาพดีมาก แล้วพลาสติกข้างล่างเนี่ยยังไม่แตกหักเลยสักนิดเดียวครีมคือคันนี้พี่ภูมิใจมากตรงไหนปะ มันเป็นรถที่หลายคนเนี่ยเขาชอบเพราะว่ารูปทรงดี รูปลักษณ์ดีแต่มันจะมีบางคนที่มองว่าเฮ้ยอะไรการซ่อมทั้งที่แม่งไม่เคยใช้เข้าใจปะแต่พี่มีศูนย์อยู่ทำให้ลูกค้าหลายคนที่อยากจะได้มาเลือกซื้อเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลเลย ว่ารถเนี่ย มันจะเป็นยังไงหรือว่าถ้าเกิดมีอะไรตรงไหนต้องใช้แล้วแพงเกินเนี่ยเราไปหามือสองดีๆถูกๆจากไหนดีจากผมไงผมจะหาให้โทษทีได้ดูอันนี้ยัง คอนโซลหน้า คอนโซลหน้าเนี่ยรอยขีดข่วนไม่มีคราบกาวพระพุทธรูปถูกตั้งไว้เลย นะครับโคตรสะอาดเลยจอเนี่ยไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มีคราบแตกหักเลยเมื่อก่อนรุ่นเก่าๆจะมีแตกแล้วมีสีม่วงๆออกมาอันนี้ไม่มีเลยแล้วช่องแอร์เนี่ยอยู่ครบหมดแล้วอันนี้เป็นตัวท็อปเลยนะดูช่องแอร์ดิเห็นไหมครอบด้วยโครเมียมนะมันจะไม่ได้ครอบดำๆปกติแต่ครอบด้วยโครเมียมเลยคิม
พรีเมียมสุดๆ
กระจกตรงนี้ไม่มีแตกหักไม่มีแตกลายงาไม่มีเบียดเลยสักนิดเดียวนะครับแล้วก็ไหนๆคุณมายืนช่วยมายืนตรงนี้กันหน่อยครีมหันกล้องมาตรงนี้ รถทรงแม่งโคตรดีเลยนะ แต่ใจพี่เนี่ยไม่อยากให้ไปเปลี่ยนล้ออยากให้ใช้สเปคเดิมๆแบบนี้เพราะว่าเราอุตส่าห์เซ็ตช่วงล่างไปแล้วเขาตรวจเช็คเกียร์เครื่องล่างทุกอย่างแม่งพร้อมแล้ว มีหน้าที่แค่ไปใช้อย่างเดียวหรือบางคนบอกว่าพี่ผมมีรถเก่าที่บ้านทำยังไงดีเอามา turn ได้แล้วเพิ่มตังค์แม่งไม่มีปัญหานะครับไปดูอีกข้างนึงแล้วไปดูห้องเครื่องแล้วทุกอย่างแม่งจะจบวันนี้แล้วนะวันนี้เนี่ยเป็นวันที่29นะครับพรุ่งนี้ผมปิดงานแล้ว ผมจะลงคลิปวันนี้ช่วงบ่ายๆนะเดี๋ยวเรามาดูกัน ไม่มีขาดเลยนะมาดู เบาะไม่มีขาดสีไม่มีซีดนะครับแล้วก็ตรงนี้คือรอยที่ไม่รู้ว่า รถแม่ครีมเป็นเปล่ามันจะชอบมีรอยที่แบบนั่งแล้ว มี
โดนน้ำหนักกดทับ
ขาด ใช่แต่คันนี้ไม่มีเลยบางคนเขาเรียกว่าเสน่ห์ของรถแต่ว่าคันนี้ไม่มีเลยนะผมไม่รู้ว่าเป็นคนตัวเล็กหรือว่าเป็นใครแต่ว่า
นั่งระวังแน่เลยยกสูง
ไม่มีขาดเลยแล้วไม่ใช่เบาะไม่พอ พวงมาลัยก็เหมือนกันนะครับแต่พิมพ์แป๊บหนึ่งให้ดูว่าเบาะปรับไฟฟ้าทั้งคู่ เนี่ยนะครับ โอเคเดี๋ยวพี่โชว์นั่งก่อน พวงมาลัยรอบอันเนี่ย 100% เลยนะไม่มีขาดไม่มีถลอกไม่มีซีด ปุ่มมัลติฟังก์ชันแม่งอยู่ครบเลยนะครับเนี่ยอยู่ครบไม่พอตัวอักษรไม่มีลอกไม่มีถลอก แอร์แบ็กมีให้นะตรงพวงมาลัยก็มีให้ แสบคอ
ขี้ฝุ่นนะ
มากมากแสบคอมากตอนนี้ มาดู
ทนทรมานก่อนนะคะตอนนี้
ฮะ
ทนทรมานก่อนนะ
มาดูแผงประตูหน่อยนะเนี่ยรอยขีดข่วนไม่มีแม่งโคตรกริบเลยหนังไม่มีขาดไม่มีการถูกถลกออกมาเก็บงานใหม่สักนิดเดียวนะครับแล้วก็ตรงนี้สภาพเดิมๆยังอยู่ครบหมดเลยรอยขีดข่วนไม่มีลำโพงไม่มีทะลุผมขอร้องเลยเนี่ยคุณเห็นป่ะตรงนี้เขายังไม่เอาออก
ไปแกะกันเองนะคะ
เขารักษามากเพราะอะไรป่ะ เพราะเดินมาบางครั้งออกมาเงี้ยเท้ามาเนี่ยแม่งเฉียวเป็นรอยง่ายพลาสติกพวกนี้เป็นรอยง่ายแต่นี้ไม่มีเลยนะครับคือผมไม่รู้จะพูดไงว่า คือคันนี้พี่มองนะว่ามันคุ้มทุกอย่าง แต่มันติดความเชื่ออย่างเดียวเรื่องอะไรแต่ผมมั่นใจ 100% เลยว่าผมหาให้ได้นะครับเพราะผมหามาหลายคันแล้วผมไม่ได้อะไรนะแต่ว่ามันหลายคนมาก อยากได้เบนซ์มีเงินพอไม่เอากลัวเพื่อนด่ากลัวป้าข้างบ้านด่ากลัวคนหาว่าเฮ้ยแม่งโลภมากแม่งหัวสูงหัวสูงแล้วไงวะ ก็ในเมื่อตังของครีมอ่ะใช่ไหมล่ะ
ตังเราเราสนใจทำไมเนาะ
หัวสูงแล้วไงอ่ะ เหมือนครีมคอสเพย์แล้ววันหนึ่งพี่ไปดูคลิปคอสเพย์ที่แบบ คนคอสเพย์เขาวิ่งมาจากซ้ายขวามาเต้นอ่ะเคยเห็นไหม
ใช่ค่ะ
ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าชุมนุมอะไรคลิปล่าสุดเลยแล้วก็มีคนไปคอมเมนต์ไม่ดีผมรู้สึกว่ามันเรื่องของเขาบอกว่าเขาอยากจะเต้นแบบนั้นใช่ไหมครีมมันเรื่องของเขาอ่ะคุณไปยุ่งอะไร
เขาก็จัดอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของ
ใช่แล้วคุณไปยุ่งอะไรใช่ไหม มาดูตรงนี้ดีกันดีกว่า
นี่กระจกมีไฟนะคะ
นี่ไฟติดกระจกด้านในแม่งไม่มีแตกหักเลยสักนิดเดียวนะครับก็ พี่เข้าใจว่าเด็กบางคนกำลังฟังอยู่กับพ่อแม่ทำให้คลิปต้องถูกปิด คันนี้พี่รู้สึกจริงๆนะครับอันนี้ไฟติดนะครับ ไฟติดด้านเดียวนะ แว่นนะ ยังใช้งานได้ปกติไม่มีขุยหลุดออกมานะครับไฟด้านนี้เดี๋ยวผมจะดูให้ว่าทำยังไงได้บ้างนะครีม โอเคที่เล่นยิมนาสติกยังอยู่ครบหมด ทั้ง4อันเลยใช่ไอ้น้อง แล้วก็ให้ดูหัวเกียร์หน่อยโคตรเอี่ยมเลยคือหัวเกียร์สภาพ 100% เลยตรงนี้ก็ 100% นะไม่มีฉีกขาดไม่มีแตกหักไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีอะไรแย่เลยสักนิดเดียวนะโซนตรงนี้ 100% แล้วก็ตรงนี้ไว้สำหรับปรับฟังก์ชันวิทยุปรับฟังก์ชันโทรศัพท์ 100% เหมือนกันตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ไว้ใส่คราบชาคราบน้ำต่างๆนะครับ ไม่มีคราบชาคราบน้ำขังเลยเขาอาจจะทำหกแล้วเช็ดก็ยังดีบางคนทำหกไม่เช็ด ปล่อยไว้ครา
ภาพขังนะคะ
บขังอันนี้ไม่มีเลยนะซึ่งครีมถ้าใครอยากจะออกรถ Mazda ป้ายแดง CX-5 เนี่ยที่ผ่านการตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว คุณแม่งมาเอาคันนี้
ไม่แล้วเบาะมันมี memory ด้วยใช่ไหมคะ
มี memory เซ็ตปกติเลยครีม นะทุกอย่างเดิมหมดไม่มีชนรับประกัน
บางคนใช้คนเดียวก็อยากเซ็ตเป็นแบบเบาะนอน ได้เลยสะดวกสบาย
แล้วมีคนมาจัดไฟแนนซ์เยอะนะ
คันนี้ใช่ไหม
แต่ไม่ผ่าน นะครับแต่ไม่ผ่าน
เพราะว่า
มีคนมาจัดไฟแนนซ์เยอะแต่ไม่ผ่านซึ่งถ้าคุณเป็นคนโชคดีเนี่ยคุณ ได้ไปเนี่ย หลายคนจะรู้สึกแบบโอ้โหกูอยากเป็นคนคนนั้นว่ะ แล้วคนต่อไปที่จะมาเอาอ่ะอย่าคิดว่ากูจะไม่ได้อย่าคิดว่าเราจะไม่ได้เหมือนถูกหวยอ่ะเราต้องคิดบ้างว่าเราชาติหนึ่งเนี่ยเราจะเป็นคนที่ถูกหวยคนนั้นได้บ้างเข้าใจว่าคิม อย่าไปคิดว่าเฮ้ยกูเป็นไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่เลิกคิดอย่างนี้แล้วตั้งแต่ ที่จริงผมมีความลับมาแต่ผมยังไม่บอกมันมีความลับที่ทำให้ผมเลิกคิดว่า ทำไมผมจะไม่มีสิทธิ์โชคดีหรือว่าได้อะไรดีๆแบบคนอื่นเขาได้บ้าง มันมีความลับหนึ่ง และความลับนั้นพี่ยังบอกครีมและลูกค้าไม่ได้แต่มันเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตพี่เว้ย ครีมดูดิ รอยขีดข่วนไม่มีอะครีม
ใหม่มาก
เราเห็นปะเนี่ย
โอ้ขนาดกล้ มันเก็บความสว่างของ
โอ้โหอะไรวะเนี่ยรอยขีดข่วนไม่มีลำโพงไม่มีทะลุ แล้วลำโพงได้ของบอสนะครับ แล้วภายในเนี่ยเขาปูด้วยผ้ายางแบบกระดุมมาครีม แล้วเป็นแบบสไตล์ VIP Luxury อะน้องเราเข้าใจปะ ซึ่งมันเขารักษารถดูแลมากแต่เขาดูแลต่อไม่ไหวเลยต้องการส่งให้คนอื่นเราเข้าใจกับเศรษฐกิจยุคนี้เว้ยครีม โอเคนะเบาะ
คนก็หันมาเล่นรถมือสองเยอะนะคะ
แล้วใช่ถูกต้องดูดิเบาะไม่มีขาดเห็นปะอย่างที่น้องครีมเขาบอก แล้วก็นี่ ช่องใส่แก้ว ไม่มีน้ำขังเลยสักนิดเดียว ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะ โอเคฝาเครื่องแม่งโคตรสวยเลยแล้วไม่ได้ลงน้ำยาเงาเงาเลยสักนิดเดียวนะครับอันนี้คือฝาเครื่อง Mazda Cx-5 ดีเซล AWD แล้วดูคานหน้าเดเห็นปะ เจ็บจี๊ดมากนะเดิมมากเดิมมากเดิมมากพลาสติกไม่ได้ลงน้ำยาเลยแต่ถ้าคุณบอกว่าพี่ครับช่วยลงให้ผมหน่อยได้ไหมผมยินดีจะลงให้คุณในวันที่คุณจะมารับรถเท่านั้นเพื่อคุณไม่ผ่านลูกค้ารายอื่นมาเห็นจะได้รู้ว่ารถผมแม่งดีจริงแม่งสวยจริง นะนี่คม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  กิฟกิฟกิฟหมดเลยครีม แล้วก็ขออีกด้านหนึ่ง นี่เดิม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 กิฟกิฟมากกิฟมากพลาสติกไม่มีแตกหักเลยด้านในเนี่ยแล้วก็สำหรับหลายคนนะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพรับราชการ วินมอไซค์ไลน์แมนโบหรืออะไรก็แล้วแต่หรืออาชีพอะไรก็แล้วแต่ที่คุณมีเงินสามารถซื้อได้หรือมีเอกสารพอจะจัดได้ ถ้าคุณชอบจริงคุณมาเอาเลย คุณอย่าอย่างที่บอกไปในหลายคลิปนะว่า อย่าไปชอบตามที่คนอื่นถามตัวเองว่าคุณชอบจริงไหมอย่าไปรู้สึกว่าเฮ้ยกูออกไปแล้วกูจะเหมือนผู้หญิงขับรถหรือเปล่าหรือเหมือนใครขับรถหรือเปล่าถ้าคุณชอบเลือกแม่งจบเลยนะครับตรงเนี้ย เห็นไหม โอเคนะสำหรับคันนี้นะครับ ราคาเนี่ย300,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับผ่อนประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นหรือว่า 6,000 กว่าบาทเท่านั้นแล้วแต่คุณจะเลือกนะครับ60 งวด48 72 84 อยากได้แบบไหนบอกนะราคาคันนี้แค่ 300,000 กว่าบาทใครอยากจะเทิร์นผมโคตรยินดีเลยนะครับ โทรมาเลย 0815198985 พี่พันดีพันรัตน์1999 นะครับ Line @dd34 อย่าลืมเติม @ ด้านหน้าด้วย Facebook D เว้นวรรคพันรัตน์นะครับมาลองขับได้ที่รามคำแหง164ริมถนนใหญ่ติดกับปั๊ม BT วันนี้ ผมกำลังจะปิดเต็นท์กัน ก็ ใครอยากได้รถคันไหน
วันที่ 5มาดู
ติดต่อมาก่อนตอนเย็น แล้วก็อะไรนะคิม
แล้วอยาก ถ้าอยากมาดูที่ร้านนะคะมาได้วันไหนคะ
คุณจะมาได้อีกทีวันที่ 5 นะครับ หลังจากนั้นก่อนหน้านั้นมาไม่ได้เพราะพวกเราหยุดพักผ่อนกันนะ วันนี้ประมาณนี้ ขอบคุณพวกคุณมากนะครับ สวัสดีครับ